ครับเรามาดูการตั้งนาฬิกาของรุ่น GST-S หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี หนึ่ง ADR นะครับ วิธีการตั้งนาฬิกา ให้กดปุ่ม Adjust นะครับ ตัวปุ่มด้านซ้ายข้างบนค้างไว้ ก็ปล่อยให้มันกระพริบปุ๊บ การเซตเวลาก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ กดปุ่มซ้ายล่าง มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามหน้าจอ อันนี้ตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้เป็นวินาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นอันนี้เป็นเวลาชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นนาที เสร็จแล้วก็จะมาเป็นพศนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็วันที่ การปรับตั้งตัวนี้ก็กดปุ่มขวาบนล่างนี่ตามตามเลื่อนได้เลยนะครับ อย่างอย่างวันวันที่วันเดือนวันที่หกนะครับเราก็ปรับได้เป็นวันที่ห้าขึ้น แต่ถ้าลงก็เป็นวันที่หกเหมือนเดิม แล้วกดไปเรื่อย อันนี้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นโหมดของการอันนี้ตั้งนาฬิกาปลุก กดไปเรื่อยนะครับ Export นี่ครับผม อันนี้ตั้งประเทศนะครับ เสร็จแล้วพอเราตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มเดิม นี่ adjust ปึ้ง แต่เข็มก็จะกลับมาคงที่เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปุ่มเปิดไฟนะฮะ เปิดไฟก็จะเป็นตัวนี้ ปุ่มขวาบน เปิดไฟ อืม อันนี้ก็ถ้าสมมุติจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นวันที่ก็กดปุ่มขวาเบาๆหนึ่งที เป็นจะเปลี่ยนเป็นโหมดของเวลา ถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นของวันที่นะครับ ผมปุ่มนี้ซ้ายบนครับผม ส่วนเป็นโหมดตัวนี้ก็จะเป็นโหมดของการดูเปลี่ยนเวลาโลก อันนี้เป็นเวลาโลกครับ เปลี่ยนไปอีก นี่ก็จะเป็นการจับเวลา อ่า อันนี้ก็จะเป็นนับถอยหลังนะครับ อันนี้จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ นาฬิกาปลุกก็จะมีหลายสเต็ปอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีมีเท่านี้นะครับผม